พอเริ่มคุยกันไปคุยกันมาก็เหมือนแบบเพื่อนก็เริ่มแบบไม่ว่างแล้วคือเขาก็ต้องมีเวลาส่วนตัวเขาเนาะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้ฉันต้องเกาะใครสักคนหนึ่งฉันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเหงาแน่เลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยแบบเขาไม่โทรมาเราก็โทรไปหาเขาค่ะเขาไม่ไปไหนด้วยก็คือแบบเหมือนแบบคะยั้นคะยอว่าฉันอยากไปฉันอยากเจออะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกตอนที่บอกเขาอยากเจอนู่นนี่คือเขาไม่ได้ไม่ได้มีความแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ กระตือรือร้น
Club Friday.
รักสนุกแล้วดันผูกพัน
สวัสดีค่ะแนน
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะแนน
จ้ะ
แนนอะไม่เคยมีแฟนมาก่อนนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็เหมือนแบบเรามีความสุขที่จะอยู่กับเพื่อนไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่พอวันหนึ่งเพื่อนมีแฟนนะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนมีแฟนแล้วเราต้องอยู่คนเดียวเราจะอยู่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยเหมือนแบบเริ่มมองหาผู้ชายคนนึงอะค่ะเพื่อที่จะได้แบบว่าให้เขาเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<chuckles> แนนไม่มีผู้ ไม่มีเพื่อนคนอื่นอีกแล้วเหรอลูก
ตั้งใจว่าจะ
มันก็มีแหละแต่แต่ด้วยความ
ค่ะ
<chuckles>
ที่ด้วยความที่มันเหมือนแบบเริ่มกลัวว่าถ้าสักวันหนึ่งไม่มีใครเลยหมายถึงว่าแบบ
ค่ะ อืม
ต้องอยู่คนเดียวเพราะเราเป็นคนติดคนมากอะค่ะ
จ้ะ อา โอเค
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากมีใครสักคนน่ะ
อืม
อืม
ลองดูดีไหมเพราะอย่างน้อยถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแฟนกันนะอย่างน้อยคือเขาก็จะเหมือนแบบทำให้เรามากกว่าหมายถึงไปไหนมาไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการเป็นเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะทีเนี้ยวันหนึ่งก็ไปเจอไปเจอผู้ชายคนหนึ่งค่ะเราอะตั้งใจที่อยากจะรู้จักใครสักคนหนึ่งอะก็เลยเหมือนแบบพยายามเข้าหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเหมือนแลกไลน์กันแล้วก็แบบคุยกันคือแรกๆอะตอนที่คุยกันอะคือเขาอะพยายามติดต่อเราเขาพยายามโทรหาพยายามคุยอยากใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เพื่อนอะยังมีเวลาให้เราอยู่ไงคะมันเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากรับสายอะเอาไว้ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย
ขออยู่กับเพื่อนก่อน
ฉันอยาก ใช่ฉันอยากอยู่กับเพื่อนมากกว่าคือมันไม่ได้รู้สึกอะไรจริงๆว่าอยากมีไงคะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
อื
ๆ
ม ๆ
มันก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาโทรมามันดูน่ารำคาญเนาะอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ก็มีมีคุยมีรับสายมีไปนู่นไปนี่บ้างนะคะก็คือสักระยะแบบสักหลายเดือนเหมือนกันนะคะทีเนี้ยพอเริ่มคุยกันไปคุยกันมาก็เหมือนแบบเพื่อนก็เริ่มแบบไม่ว่างแล้วคือเขาก็ต้องมีเวลาส่วนตัวเขาเนาะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้ฉันต้องเกาะใครสักคนหนึ่งฉันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเหงาแน่เลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยแบบเขาไม่โทรมาเราก็โทรไปหาเขาค่ะเขาไม่ไปไหนด้วยก็คือแบบเหมือนแบบคะยั้นคะยอว่าฉันอยากไปฉันอยากเจออะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกตอนที่บอกเขาอยากเจอนู่นนี่คือเขาไม่ได้ไม่ได้มีความแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ กระตือรือร้น
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
อืม
เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ได้เหมือนจะรู้ตัวว่าแบบเออเขาไม่ได้สนใจแล้วแต่เราไม่ได้เราต้องรีบคว้าไว้ก่อนเพราะการหาใครสักคนมาเป็นเพื่อนใช่
เพราะกลัวเหงา
คือมันเหงาแบบมันเหงาอย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้มีเรื่องอื่นเลย
อ้อ พี่ไม่แน่ใจจริง ๆว่า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เหตุผลนี้มันจะเป็นเหตุผลที่มากพอในการที่จะหยิบใครหรือเลือกใครก็ได้เข้ามาอยู่ใกล้ ๆ หรือเปล่าอะนะคะ อะ แล้วไงต่อคะ ชีวิตของแนนเดินหน้าต่อไปยังไง พอเราเริ่มใช้ความพยายาม
ก็คือค่ะก็คือพยายามเขาก็มานะคะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าปฏิเสธเราทุกครั้งไปอะไรเงี้ยก็คือมาเจอกันก็เจอกันครั้งแรกก็ไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้อะไรจนมาประมาณครั้งที่สองที่สามอะค่ะเหมือนกับเขาแบบขอมีอะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยยังไงดีคือตอนนี้มันไม่มีใครเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ยอมแล้วเขาจะยังไงก็กลัวเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบอ่ะครั้งเดียวคงไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะหนูคิดว่าการมีความสัมพันธ์นั้นจะทำให้เขาไม่อยู่
ซึ่งเราอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอคะ คิดว่าถ้าแนนยอมเขาจะต้องอยู่แน่เลย
กลัวว่ากลัวใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะเอาจริงๆนะคะอันเนี้ยเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าไม่เคยไม่เคยเลยแล้วก็ไม่เคยมีแฟนด้วย
ค่ะ ก็เลยยอมมีอะไรกับเขา
ก็เลยก็เลยใช่ค่ะเพื่อแบบต้องการดึงเอาไว้ว่าแบบเอออยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนนะฉันไม่สามารถอยู่คนเดียวได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วอยู่ไหมคะ?
เขาก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือแบบพอเวลาเราแบบโทรหาหรืออะไรก็คือรับบ้างไม่รับบ้างโทรมาบ้างไม่โทรมาบ้าง
อืม
เหมือนเดิมเลยค่ะไม่เหมือนตอนแรกๆที่แบบรู้จักกันก็คือแบบเขาพยายามเข้าหาเราทุกอย่างพยายามนู่นพยายามนี่อะไรเงี้ยก็คือเป็นเป็นอย่างที่เราคิดเลยค่ะก็คือเขาก็ไม่ได้อยู่กับเรานี้มันจะยิ่งแย่กว่าตรงที่พอมันมีปุ๊บแล้วทีเนี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่อยากให้เขาไปอะค่ะคือตอนเนี้ยคือเขาอะทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เจอกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบทำไมมันอยากอยู่ด้วยทำไมมันอยากไปหาคือแบบไม่เป็นอันทำงานนะคะก็คือสมมตินั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะเนี่ยก็คือแบบอยากลางานจังเลยเนาะอยากไปหาแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไปไหมด้วยซ้ำนะคะแต่คือใจคือแบบก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนเล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบไม่น่าเลยเนาะเพราะเราอะคิดมาเสมอว่าการจะมีอะไรแบบเนี้ยคือต้องไม่ใช่วิธีเนี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้มันเหมือนกับเราวิ่งหาอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ
อืม
พี่ว่าความพยายามอีกอย่างอะแนน เราต้องอยู่ตัวให้ได้ด้วยตัวของเราเองด้วยค่ะ เพราะว่าหนูอย่าลืมว่านี่คือสาเหตุของทั้งหมดถูกไหมล่ะ คือคนเราพี่ว่าจะยังไงก็ตามอะ
ค่ะ
เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองนะ ไม่ได้บอกว่าต้องอยู่ได้โดยไม่มีเพื่อน แต่อย่างน้อยหนูต้องมีสติมากพออะค่ะ เพราะหนูกำลังมีวิธีการหาแฟน และวิธีการมีแฟนแบบที่มันไม่ มัน มันเป็นเหตุผลที่ประหลาดอะ เฮ้ย มีอะไรกับเขาดีกว่า เขาจะได้อยู่กับฉัน เพราะไม่ได้ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้นะ คนเราไม่ได้มีใครอยู่กับ อยู่กับคนอื่นได้ตลอดเวลานะคะแนน แม้แต่เพื่อนเรา พอแนนใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเนี้ย
ค่ะ
ดึงใครสักคนเลย เอาเลย เอาเลย มาอยู่เร็ว มาอยู่เร็ว เพราะว่าเพื่อนเริ่มมีแฟนแล้ว เพื่อนจะต้องไม่มีเวลาให้ฉัน
เป็นเป็นวิธีการหาแฟนที่อันตรายสำหรับตัวเอง
ใช่มันเสี่ยงมากอะค่ะ
ค่ะสำคัญสุดคือ mindset ของแนนในเรื่องของการเหงา พี่ไม่รู้ว่าคนเราจะเหงาอะไรกันนักหนาเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเหงา มันมีวิธีแก้เหงาเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ
เหงาแก้ง่าย
ค่ะ
เศร้าแก้ยากค่ะ เนาะ พี่อ้อยพูดเสมอค่ะ
จริงค่ะ
โสดก็แค่หาวิธีแก้เหงาอะ ดีก็ต้องนั่งเศร้าถ้าเขาไม่รัก ตอนนี้หนูกำลังวิ่งไล่ตามผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งพูดตรงๆนะ หนูยังรู้จักเขาไม่ดีพอเลย แต่หนูคิดว่าการมีอะไรกับเขาจะทำให้เขาอยู่ วันนี้เลิกคิดแบบนี้ได้แล้วนะคะ หนูเป็นผู้หญิงเจนใหม่แล้วนะ เจนที่
ค่ะ
เราต้องคิดไปเลยว่าการมีความสัมพันธ์ทางกาย แปลว่าเขาต้องอยู่กับหนูตลอดชีวิต ฝันไปเถอะพี่พูดตรงๆ หลายครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าตอบสนองทางกาย แต่ไม่ได้อยู่ในใจเขาก็มีนะ ใช่
หรือเอา
ค่ะ
ไหมคะ
ง่าย ๆ นะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยอมมีอะไรกับเขาง่าย ๆ โดยที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะ พี่ก็ไม่คิดนะว่าผู้ชายโดยทั่วไปเขาจะอยากได้ผู้หญิงแบบนี้เป็นแฟนจริงจังอะ
ค่ะ เดี๋ยวเจออารมณ์อยากได้ก็มาอยากลาก็หาย
อืม
นะคะ วันนี้อยู่ได้ด้วยตัวแนนเอง
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าแนนจะรักใครสักคน ขอให้มันเป็นความรักแบบเป็นไปตามธรรมชาติอะ เฮ้ย ค่อยๆคุยกันแล้วแบบ เฮ้ย อุ่นใจจังเลยอะ เฮ้ย แล้วมันค่อยๆปีนสเต็ปของมันนะคะ แต่ไม่ใช่วิธีการคือรีบเข้ามาเร็ว รีบเข้ามาเร็ว เพราะฉันเหงามาก
ค่อย ๆ เรียนรู้ ค่อย ๆดู
อืม
แล้วค่อย ๆ ทำความเข้าใจว่า เออ คนคนนี้แหละ คนแบบนี้แหละ
ค่ะ
คือคนที่อยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิต มันต้องใช้เวลาค่ะแนนเนาะ
นะ นะคะ
นะ ขอบคุณนะคะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
รักสนุกแล้วดันผูกพัน